ครับ โจทย์ตัวนี้เป็นเศษส่วนซ้อนง่ายๆนะฮะที่นักเรียนบอกว่ายาก แท้ที่จริงแล้วง่ายมาก ครูขออนุญาตตัดภาพไปที่โจทย์เลยนะครับ ตัดภาพไปที่โจทย์ข้อนี้เลยครับกำหนดให้ครับ สิบเอ็ดส่วนเจ็ด สิบเอ็ดส่วนเจ็ดเท่ากับ A บวกหนึ่งส่วน B บวกหนึ่งส่วน C บวกหนึ่งส่วน D จงหา A บวก B บวก C บวก D เนี่ยมันง่ายมาก เธอหา A B C D ให้ได้ ในการหา A B C D เนี่ย เธอต้องดูด้านซ้ายมือ ซ้ายมือทำด้านซ้ายมือให้เหมือนขวามือทำซ้ายให้เหมือนขวา เรียนมันง่ายมากเนี่ยนะสิบเอ็ดส่วนเจ็ดครับสิบเอ็ดส่วนเจ็ดมันเป็นเศษเกิน เธอทำให้เป็นเศษคะเอาเจ็ดหารสิบเอ็ดได้หนึ่งเศษ เศษนี่นะเจ็ดหารสิบเอ็ดได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแต่นี่คือสิบเอ็ดเศษเท่าไหร่ครับสี่ส่วนเจ็ดนี่นะแท้ที่จริงแล้วครูเขียนครูต้องเขียนเป็นหนึ่งเศษสี่ส่วนเจ็ดฉีกออกมาก็เป็นหนึ่งบวกอะไรครับสี่ส่วนเจ็ดนี่เลยครับหนึ่งบวกสี่ส่วนเจ็ดแต่ตรงนี้มันเป็นอะไร A บวกอะไรครับหนึ่งเพราะฉะนั้นเลยนะเธอต้องทำให้สี่ส่วนเจ็ดอ่ะเขียนให้มีเลขอะไรครับหนึ่งงั้นก็เป็นหนึ่งบวกสี่ส่วนเจ็ดก็คือหนึ่งส่วนด้วยเศษเจ็ดส่วนสี่โอไม่โอเนี่ยนะณขณะนี้นักเรียนนะครูบอกมันง่ายนะณขณะนี้เธอฟันธงเลยว่า A คือเลขอะไรครับหนึ่งบวกคือบวกหนึ่งคือมุหนึ่งแต่เยอะๆตรงเนี้ยมันเป็น B บวกหนึ่งเนี่ยมันก็คือเจ็ดส่วนสี่งั้นเรียนทำใหม่ก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนครับเจ็ดส่วนสี่มันเป็นเศษเกินทำให้เป็นเศษเศษคละก็เอาสี่หารเจ็ดได้เลยครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่แต่เป็นเลขเจ็ดเศษเท่าไหร่สามส่วนสี่เรียนนะแท้ที่จริงแล้วมันคือหนึ่งเศษสามส่วนสี่คู่ฉีกออกมาเป็นหนึ่งบวกสามส่วนสี่โอไม่โอโอเคนะครับเรียนเรียนนะถ้าโอเคเธอดูเธอไล่ไปนะ A คือหนึ่งบวกคือบวกหนึ่งคือหนึ่ง B คืออะไรครับหนึ่งบวกคือบวกแต่ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งอีกแล้วตรงนี้เป็นเลขหนึ่งอีกแล้วแต่ของเราเป็นเท่าไหร่ครับสามส่วนสี่สามส่วนสี่เขียนให้เป็นเลขหนึ่งเรียนนะเอาใหม่นะครับหนึ่งบวกครับหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวกสามส่วนสี่เขียนให้มีเลขหนึ่งมันก็คือหนึ่งหารด้วยหารด้วยเลย เศษสี่ส่วนสามใช่ไม่ใช่นักเรียนเธอเทียบนะ เธอเทียบนะคะ เธอเทียบนะฮะ A คือหนึ่ง B คือหนึ่ง C กำลังจะหานี่ใช่ไหม สี่ส่วนสามมันเป็นเศษเกินทำให้เป็นเศษคละงั้นเขียนใหม่นะฮะในนั้นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนด้วยถ้าดูสี่ส่วนสามเป็นเศษเกินแปลงให้เป็นเศษคละใช่ไหมแปลงให้เป็นเศษคละเท่าไหร่นะมันก็จะได้เป็นสามหารสี่ได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนเท่าไหร่ครับสามดังนั้นแท้ที่จริงมันคือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามฉีกออกมาเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสามเธอไม่งงนะครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามก็คือหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสามอันเดียวกันในนั้นครูสอนเธอไปเยอะแล้วนะครับในเลยนะเธอเทียบตัวต่อตัว เธอจะพบว่านะฮะจากข้างบนเนี่ยเธอเทียบครับเนี่ยเทียบนี่เนี่ยเทียบนี้เลย เธอจะพบว่า A คือเลขอะไรหนึ่ง B B คือเลขหนึ่งและ C ตัวนี้คือเลขอะไรด้วยหนึ่ง D ล่างสุด D ล่างสุดคืออะไรครับสามโจทย์ถามหา A บวก B บวก C บวก D ก็หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามเท่ากับหก answer พอดีงงไหมคะเริ่มคล่องหรือยังพอดีเริ่มคล่องไหมเธอติดตรงไหนไหมคือเรียนนะใช้ประโยคเดิมทำเศษเกินที่เป็นเศษค่าแล้วก็ฉีกเรียนแบบทำด้านซ้ายเหมือนด้านขวานะครับ